ครับ มื้อนี้กะบรรยากาศกะมานาครับ ว่าละมาถอนหญ้าครับนี่ นี่นาหว่านครับ นาหว่านครับพี่น้อง ส่วนนี้หว่านครับ แต่ว่าแปลงน้อยนี้ แปลงน้อยข้างบนนี้ดำครับ อันนี้หว่านครับ แต่ว่ามันก็เป็นหญ้าจักหน่อยครับ ก็มีน้อยหลายๆ อยู่นะครับพี่น้อง ก็หลายอยู่หญ้าก็ดี นี่ครับ เฮาหว่านกับเฮาก็ว่าละมีจะดำครับ ไม่ต้องดำครับ แต่ว่าก็ส่วนเสมันก็คือวัชพืชครับ หญ้า แต่ว่าก็สูสีครับ สูสีอยู่กับต้นข้าวก็ดี มาเบิ่งครับ อันหอยก็เก็บไปนำนานี่แหละครับ อันหอยที่ว่าลงคลิปนะครับ นี่ครับ อันนี้กลางวันนะครับ เขาจะไต่อยู่นี่ นี่ครับ ครับ หอยเชอรี่ ตามนา นี่ครับ เก็บไว้ต้มกับตำหุ่งคักอยู่ครับ เทื่อก่อนนะก็ดี นี่ครับ ตามต้นข้าว นี่ นี่ครับ นี่ไข่ครับ ไข่สีชมพู โอ้ย ออกตองเลยครับ ก็น่าเลี้ยงอยู่เลยครับพี่น้อง นี่ เชอรี่ทองบ่เนี่ย สีทอง ตามนานี่ เปลี่ยนหน้านี่เป็นฟาร์มหอยเป็นเลยพี่น้อง ครับ กะเห็นครับ หอย เป็นหอยครับ ทั้งเป็นหอยทั้งเป็นหญ้า นี่ครับ นี่ครับ ตามนี้เลย ไข่หอยเชอรี่ อันนี้นี่ไข่ใหม่ๆ เลยครับนี่ น่าจะเมื่อคืนนี้มั้ง เนี่ย ตามต้นหญ้าต้นข้าวนี่ครับ โอ้ ไปครับ ครับ ครับ ตรงริมนี้ก็เป็นสระครับ น้ำไหลออกมาจากสระ กะไหลออกมานี่ก็ไปตามนี้ครับ ไอ้นี่ก็ลงพุ้นก็เป็นท่อลงห้วยครับ ลงห้วย นะครับ แดดร้อนแล้วครับ แต่ว่า เดี๋ยวถอนหญ้าไปจักชั่วโมง มื้อละชั่วโมงบ่ กว่าละได้ดำครับ เอ้ย กว่าละได้เกี่ยวครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ เนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ได้ เพราะว่ามีได้หว่านหนาครับ มีได้หว่านหนานั่นเลยกระดอครับ ก็เลยหญ้าขึ้นแน่ครับ ต้นหญ้ากะผักบงนำ ตรงนี้ไถแล้วก็ดำใหม่ครับ หม่องนี้ถือว่าหญ้าหลายครับ ก็เลยไถแล้วดำใหม่นี่ครับเนี่ย ตัวนี้ครับ เพราะว่าริมนี้มันไม่ค่อยโดนน้ำครับ หญ้ามันเลยขึ้นหลาย ก็เลยไถดำใหม่ นี่ก็ได้จักมื้อละ ได้ประมาณอาทิตย์ได้มั้งครับ นี่ครับ หอยตามนี้ เชอรี่ กำลังไต่อยู่ ครับ คลิปนี้กะเพื่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ กะเดี๋ยวไทกาฬสินธุ์กะละได้ลกหญ้าครับ อันนี้ลงถอนหญ้าครับ ครับ ขอบคุณครับสำหรับชาวยูทูบกะที่เข้ามาติดตามช่องไทกาฬสินธุ์ครับ ครับ กะสำหรับคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ